สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับกินกับเปรม Channel ครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปตกปลาเด้อครับ นี่ ตกปลา แต่ว่าผมไม่ได้ไปตกเอง ไปกับพี่สาวเพิ่นรออยู่บ่อแล้วนี่ ไปกับคุณหญิงแป้งกำลังจะตามไปเนาะ เดี๋ยวเขาแวะซื้อตำบักหุ่งในตำบักหุ่งเบิ่ง
อืม
นี่เขาแวะซื้อตำโอ้ยโอ้ย นี่ตำบักหุ่งปูปลาร้าครับ โอ้แล้วมึงเป็นตาแสบให้ นี่เห็นบ่ จะได้กับออกจากบ้านกันดูแลเจ้าของให้ด้วยครับผม ต้องดูแลเจ้าของเพราะว่าช่วงนี้โควิดหลายแห่งอีหลี ผมก็อยู่ห้องมันก็ เบื่อๆก็เลยออกมาแต่ว่ามันบ่แม่น ที่คนหลายดอกครับเป็นที่โล่งนะเฮาก็ดูแลสุขภาพเจ้าของ นี่กับข้าวเฮามีตำบักหุ่ง
Okay.
แล้วก็ปิ้งไก่นิดๆหน่อยๆเบ็ดเฮาบ่มีเด้ เบ็ดเฮาบ่มีนี่มีเก้าอี้นั่งไม่พร้อม สายกลางเต็นท์ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเลยครับผม นะไป โกรโกรโกร เกอเกอเกอ เกอเกอเกอ
เกลียดอ่ะ
ไป นะครับผม เมื่อกี้ผมลืมบอกว่าผมจะมาตกอยู่ไส บางขุนเทียน28บ่อตกปลาเก่าครับบ่อตกปลาที่ว่า มาตก ตอนไหนวะ2 EP 2 EP แรกแม่นบ่ ที่เรามาตกกันเนาะ
Yeah.
เย่ ถึงแล้วตอนนี้ถึงแล้ว บางขุนเทียนซอย28ไปเบาๆเบาๆเบาๆ ทางเข้าก็สิประมาณนี้
เราซื้อเหยื่อหรือยัง
โอ้ยเขามีอยู่แล้วเหยื่อ
เอาติ
ฮอดแล้วตอนนี้พี่น้อง ถึงทางเข้าละ เมื่อกี้เราก็ถ่ายนิดๆหน่อยๆ ถึงทางเข้าเดี๋ยวไปให้ ซื้อน้ำแข็งก่อน นะฮะมันร้อนแต่ว่าบรรยากาศไม่ค่อยร้อนปานใดเด้แล้วเบิ่งผมสิกลับกล้องให้เบิ่ง บรรยากาศสิครึมๆจักหน่อยพี่น้อง
กินน้ำอัดลมไหม
เป๊ปซี่บ่
เออ
เอามา แจ๋วนั่นแหละอยากได้น้ำฟองๆไหมฟองๆไหมขวดสีเขียวๆสั่นนะ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถึงไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นไหนล่ะ นี่อ้าวถึงแล้วนะครับผม
ถึงแล้ว ลงไป
นี่รถพี่ต้นนั่นน่ะนั่งรออยู่นั่นน่ะเห็นไหม <laughs> ไปเดี๋ยวเราลงรถรับรถก่อนได้พี่น้อง เราเธอให้เขาถืออะไรบ้างอะ
ถือทุกอย่างอ่ะ
เขาจะมาเก็บเงินหมดล่ะบอกพี่แน่สวัสดีครับ พี่ต้นสวัสดีครับผม เขาจะมาเก็บเงินอยู่ฮะ
ไอ้ น้ำมาบ่
น้ำยัง
เอาน้ำมาบ่
บ่มีแต่น้ำ2-3 ขวด
ใช่บอกว่าซื้อน้ำ
น้ำแข็งก็ซื้อมาอยู่
โอ้นี่เยอะจัง
ขวดนึงเออ บ่มีน้ำกิน ไปเฮายางไปเบิ่งอัน ปลาก่อนได้หลายปานใดได้จักโลแล้วครับผม <laughs> เขามาเก็บเงินบ่ มานำกันมานำกัน โอ้ แล้วเบิ่งซอยจุ มีซอยจุพร้อมบ้าอย่าว่า
เขาว่าหันเบิด
นี่
เยอะอย่างนี้
โอ้โห มาแต่จักโมงนี่
แล้วเรียบร้อย
ให้พี่แนน มาแต่จักโมง
มาของแก เห็นแบบแม่เอาเข้ามาแชทไปอยู่
เอาน้ำคือจังน้ำ
ฮะ
คือจังน้ำมันลงแท้
แกไปของมาแล้ว
บ่ได้เอาน้ำมากินน้ำบ่
มาอยู่ความจะมาบ่หลาย
อ๋อมาบ่หลาย
มาถังเครื่องถังนี่แล้วก็อันที่ในรถมีหรอก
เออ มี
แต่ว่าเอาน้ำแข็งมาอยู่ใส่น้ำแข็งแก้วก็มี
โอ้เสียนอนไหม
ฮ้อน
ฮ้อน ใส่เบิ่งซิมบักม่วงก่อนเลยโอ้ซอยจุแม่แนวกิน
ลาบบ้างหัน
ใส่ลาบแล้วบ่
ลาบแล้ว
โอ้อันนี้สิย่างบ่นี่มักแล้วแม่นบ่นี่
มักแล้ว
มันแต่ไหนคือแดงดีแท้เป็นตะจุแท้ อันนี้ลาบ
เนื้อ เนี่ย
โห ตอนแรกคือว่าอันเพิ่นสิมานำบ่ได้มาแล้ว
เอ้ยเพิ่นว่าสิมามันสิ้นเดือน บ่มีเงิน
โอ้
มาก็ต้องเกรงใจล่ะ
ข้าวเหนียวโอ้กล่องโอ้บักม่วง
จ้า สารอยู่ในรถก็มี
สาดอยู่หลังรถเบนก็มีผืนหนึ่งอยู่
อันแนวนั่งก็มี
ถาม ถามให้หน่อย
เห็นอยู่
ฮะ หืม บักม่วง ก็เงียบแค่นั้น
ครั้งเดียวอยู่ <laughs> ก็เลยบ่บอก
ตอนแรกมันไม่ได้จับโทรศัพท์ไง
มาครับพี่น้อง
ลงไปซื้อบ่ได้
อันอายมีน้ำอยู่แต่เราหิวน้ำมาหันเราถามหาน้ำแข็ง
โอ้โห
<laughs> มีน้ำให้เรากิน
เกี่ยม กับแก้มย่างดีได้นี่โอ้ซื้อซะ แล้วเบิ่ง บ่มีอัน
มันคือบ่ลงอ่ะ
น้ำฟองๆนะ
น้องแป้งมื้อเช้านี้อากาศดีมากมาหอด
กู
ลินลินลิน
บ่มีน้ำ
ยังว่าคือบ่เอาพัดลมมาแล้วก็เอาเครื่องปั่นพัด ให้เนี่ย ของฮ้อนๆแกะเลยล่ะ
ลุย เต็มกินห้องทองมาหน่อยนึงอ่ะล่ะ
กินลิ้น
อ้าวปิ้งไก่อยู่ไสอ่ะ นี่
ปิ้งไก่อันนี้เอาใส่นี่เลย
ไปกินข้าวครับพี่น้อง สี่คนมื้อนี้มาสี่คน ได้แล้วบ่
เออ
ไปเบิดใบไม้กู โอ้ยตัวกูตัวนี้5 ขวบมึงนี่เดี๋ยวเอาไหม สบายครับมา
มาหาพี่แน่นไอ้บอกโทรศัพท์ดึงเอากองไว้เต็มนี่เลย
โอ้ไม่อีกแล้วไม่อีกแล้ว
คัน เอื่อยไปตกป่ามันหมาน้องแบง
จ้า
เฮ็ดบาปกินขนาด กินหลายบ่แล้ว โซเดียมหลาย เครื่องปรุงเฮ็ดให้น้ำหนักลงยาก
แมน
กินได้ลูก
มา เอา
กินแล้วบอกเศร้า
ไหม
มันไอ AI นี่ฉลาดฉลาดเด้อ
มื้อนั้นไอ้แป้งใส่เนาะเอ้าไปใส่ช่วงสุดท้าย
บอก
โหลดมากกับบ่เบิ่งว่ามันติดลิขสิทธิ์
เขาดูอยู่แต่ว่าเขาอยากใส่ไง
อ๋อ
15 วิได้
มันเสียงมวนแหม
15ได้แม่นเพลงของอัน
เย้ได้แล้วโอ้โหเป็นไงล่ะ
พลิกขึ้นดัง
โอ้โห
โชว์ดิโชว์ดิ
โอ้ได้แล้วครับผม โอ้กูสงสารมึงเนี่ยว่ะ
มันคือหยังก่อเธอไอ้นุ่นไหม
นนทนนท์น่ะนะ
ฮะ
อยู่ได้
เอออยู่ได้เอาเพลงอยู่ได้มาใส่ที่แรก ของอยู่ได้นี่ว่าอู้เสียง
เออ
แต่เบิ่งมันบ่
มีกระคุบ่เธอเอากระคุมาใส่หน้าป่ะ
ของอยู่ได้ไหม
บ่ค่อยได้เบิ่ง
เอาอยู่นี่ นี่ได้แล้วหนึ่งตัว
พี่นั่นมึงแต่มันคบกับผู้สาวคนแรก
300ตัวโล
เขาเลิกกันจน
นี่อย่าง
หนูบ่ค่อยเบิ่งบัด
อยู่ได้ไหม
โอ้อยู่ได้นะ
เออ พี่นั่นมักเสียงมันนี่พี่นั่นเฮ็ดเป็นน้ำซุปซื่อๆ กินผักมัน
ขนาด
ไก่เกินไปไก่เกินไป เดี๋ยวสิลองมาตีปลาคอก่อนใกล้ไปแล้ว มา ลุย โอ้ ชาคือเด้อ เนี่ยพี่ต้นเปิดนี่ไว้บ่ เดี๋ยวเจ้าหน่อยมันก็จะสวบนะครับ หญ้ามันจะสวบ
ปลาสวบเหรอ
หญ้าสวบครับ
ไม่รอให้เล่นเลยอันนี้ก็
พุ่นเห็นบ่พุ่นไหน โอ้
เขามองแล้วนะ เขามองอ่ะ
ตามเขาแล้ว
เขาบอกว่าบักห่านี่เฮ็ดหยังวะ ขี่โมมัน
มาไหม มาไหม เกือบว่ะ เกือบได้วะ ได้หญ้า พุ่น โอ้ไก่อยู่เด้อ นี่เก็บแห้งไว้เครื่องนึงนี่ ฉันปล่อยเต็มที่แม่นขามฟังไม่ตะตกฟังพุ่นละ เนี่ยคืออีนี่ได้นี่ นี่พุ่น โอ้ยข้าจะเลี้ยวกันไปแล้วโอ
โอ้้
ได้หันไปโอ้ ลอยตัวโล โอ้ขันบ่มันนี่บ่ได้ดีเด้อนี่โอ้สิซะ เห็นไหน เห็นไหน มากคือ เกือบแล้วพี่ต้นเมื่อกี้นี่ โอ้เก็บแห้งไหลซื้อเบิ่งเถอะล่ะ
อืม
ไก่เติบอยู่
หมอดเครื่องตา
หมดเครื่องสาบบ่
บ่
กระโดดสวดได้ไหมคนไหน
หยังเธอบ่ปล่อยไว้ข้างล่างมันสิกินติ มันเป็นแบบนี้เหรอ
หุ่นเครื่องสาหุ่น ฟังพวกก็เต้น โอ้ได้แล้ว ได้แล้ว ตัวบักใหญ่เลยหญ้าตัวบักใหญ่เลย เอาเกาะตากันนะเกาะเอา เบอร์บักไก่เลยครับผม2 เมตร เอาหมุนไหมหมุนหมุนหมุน เออหมุนหมุน
พี่เบนมันพัน
โอ้ยยังอีกแล้วนี่ เงืดเด้ ตกบักโดนบ่ได้ดอกปลาเด็ดพันนี่แหละ เอาดึงดึงดึงหมุนสิหมุน มาดึงให้เออดึงหมุนช้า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 ไม่ต้องฝ่าเออหมุนอีก หมุนอีก หมุนไปหมุนไปเออโอเคแจ๋ว เป็นไหนล่ะแจ๋วขันแป้งได้นี่โอ้โห พี่คนได้พี่ โอ้โห100 ตัวโล100 ตัวโล โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มา รุ่นอยู่ทางเหนือสิได้ปลาคอใหญ่บ่นี่
ไม่ได้หรอก
ฮะ ได้เขียดปลอมนี่นะ เอาไหมไปอีก
เดี๋ยวต้องจับจังหวะก่อน
<coughs> ฮะ
ต้องจับจังหวะก่อน
จับจังหวะก่อนเป็นบ่เปิดเพลงที่ล่ะอุ้ยตีตา <laughs> โอ้ โอ้ยเธอมาตกปลาเธอมาเล่นตลกให้เขาดูเนี่ย
เธอมันไม่ตลกขนาดนั้นหรอก
<laughs> โอ้ยเงินเด้
ไม่ได้แล้วเธอ
ได้เขียดปลอมแล้ว
มันคือเขียดเหรอ
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเหรอ
ตีอีก ปวดแขนมือเนี่ยเสื้อรถ
ทำไงวะ ทำไมต้องตีฝั่ง
เอาแล้วแต่ถนัดเธอถนัดทางไหนเธอก็ตีฝั่งนั้นน่ะ โอ้อย่าถือตาคนเด้ <laughs> โอ้เมื่อยเลย เอาหมุน โอ้
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไหน
ได้เลย
สิได้อีหยังล่ะ
เธอบอกให้เขาทำ
น่า ได้เวลาย่างแล้ว โอ้100 ตัวโล <laughs> เตาย่างน่ารักครับ นี่ คนย่าง นี่ไหนพี่น้อง แจ๋วแจ๋ว ตัวก็ซ้ำอันปลาเค็งใหญ่นะครับเนี่ย พอดีพอดีพอดีพองาม เป็นว่าขาดเอียง ขาดน้ำฟองๆว่ะ เฮ้ย ไปเดี๋ยวรอปลาสุกมาซิมเบิ่งปลาครับพี่น้อง แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
A few moments later.
น่าสุกแล้วสุกแล้ว <laughs> ไหน โอ้ท่านได้อยู่พี่ เมื่อ แจ๋วเป็นไงล่ะเดี๋ยวลองซิมนะ มาเข้ามาแกะซิมเบิง เธอซิมบ่แป้ง โอ้โห โอ้โหเป็นไงล่ะ เออ อย่าหว่าท้อ <laughs> นั่งผู้เดียว <laughs> ไหน โอ้อุ้ยเนื้อ ฮ้อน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  เนื้อขาวจูนพูนครับพี่น้อง เป็นจังไดล่ะโอ้คักบ่บ่ได้ย่างเนาะตกก็บ่ได้ตก โอ้ทางผลเป็นไดเนาะหมานอยู่บ่ ฮ้อนครับ โอ้ย บ่ไหวแล้ว ต้องซ่อนเท่านั้นแหละครับฮ้อนโพด นี่ นี่ ปลานิ่นหน่อย บ่หน่อยเด้อ 4-5 นิ้วพุ่นเด้อนี่ โหเป็นได เขามีน้ำจิ้มบ่ ฮะ น้ำจิ้มไก่บ่เขานั่งเบิ่งให้กำลังใจดีกว่า บ่ครับ ซิมเลยบ้านๆแบบนี้แหล้วเฮา มา
Okay.
กินบ่เอิ้นซั่นล่ะสมหนังบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่ได้ว่าปลาตัวนี้ผมว่าอัน มันบ่ได้กินหยังเลยนี่มันขี้โผมันบ่มีหยังเลยแหม ปกติขี้โผมันต้องมีหยังเนาะ โอ้โห เหี้ย เห็นบ่ โอ้ได้ล่ะควันออกวือเลยเว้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 ย เออ เดี๋ยว มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าว กินปลาเผาปลา 3ตัว แต่เฮาซิมตัวหนึ่งก่อน ขี้อันใส่มันก็สิขมๆจังหน่อย โอ้เดี๋ยว อันเนื้อนี่ เขาใส่น้ำตาลนะบ่คือหวานเหรอ แม่น บ่แม่นเขาเทน้ำตาลลงใส่สระนี่บ่ ใส่ผงชูรสบ่ มันหวานผงชูรสบ่ติ <laughs> หัวไปทัวไปถีบเนาะ โอ้ยตายละเนี่ยครับ กินกับเปรมมาเด้อ ก่อนเฮ็ดคลิปน้ำหนักเท่าไหร่วะ96 97 98บ่เกิน100บอกไปทัว120 120ตัวเขาเอิ้น <laughs> บ่ฮอดปานนั้นดอก โอ้ หนังมันคือจังหนังมันกินได้เลยเนาะ ย่างแบบแห้งๆนะ
กินหนังนะ
บ่ หนังมันคือจังมันกินได้นะ เล่นอีหยังนี่ โอ้โหขี่ดำปี
พี่โต้งไปเฮ็ดให้น้อง
โอเซ ซิมซ้ำนี่ก่อน โอเคครับณตอนนี้ ผมก็ได้ตกปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมบ่ได้บิดคลิป ตอนอยู่บ่อแล้วครับผมลืม <laughs> แม่นบ่เธอลืมเนาะเอ้ยจ๋าเหนียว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  จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กินกับเปรม Channel ด้วยนะครับผม เอามาฝากสำนีเนาะครับพี่น้องเนาะ ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปประมาณ3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อแล้วเล่านี่แหละ ไปตอนนี้กำลังเดินทางกลับ โอเค ฝากกดติดตามนะครับผมไปละบ๊ายบาย ชิป สับเลยไหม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 โอ้โห
ใจเย็น
สับเลยไหมสับเลยไหมสับเลยไหม